สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับเป็นคลิปกลางคืน เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับ ทีมชาติไทยช้างศึกชุดใหญ่ของเรากันต่อนะครับ เกี่ยวกับเพื่อนๆนะครับมาคอมเมนต์ นะครับกึ่งสอบถามนะครับ ก็อาจจะเป็นการถามเล่นๆนะแต่ผมคิดว่าประเด็นนี้สำคัญนะนะครับผมก็อยากจะตอบเหมือนกัน ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในหลายคนนะครับ เกี่ยวกับเพื่อนถามว่าทำไมเวลาผมดูฟุตบอลไทยแล้วผม มีความรู้สึก คือสรุปง่ายๆคือรู้สึกอินนะครับ ถ้าแพ้แล้วทำใจไม่ได้ รู้สึกหงุดหงิดนะครับ <laughs> ความจริงแล้วนะครับเราก็คุยกันมาในระยะพอสมควรจุดนี้มันไม่มันไม่ใช่สิ่งที่ผิดหรอกครับเพราะว่าแต่ละคนก็ มีสภาวะความรู้สึกต่างกัน มีสภาวะความรู้สึกต่างกันบางครั้ง เราหงุดหงิดนะก็เรารักทีมชาติเรานั่นแหละครับ เราไม่อยากจะเห็นทีมชาติของเราแพ้ หรือสร้างผลงานที่ไม่ดีนะครับ จุดนี้จุดนี้ก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนแหละครับ แต่ละคนก็มีสภาวะความรู้สึกแตกต่างกันอย่างที่ผมพูดนะครับ แต่ว่าจุดหนึ่งที่ ถ้าเป็น Japan Way เนี่ยเกี่ยวกับครอบครัวฟุตบอลจริงๆแล้วนะครับ เขาพยายามที่จะให้เราดูฟุตบอลให้สนุก คำว่าดูให้สนุกมันไม่ใช่หมายความว่าเราเชียร์ครื้นเครง นะครับในลักษณะที่ลุ้น นะครับ มันไม่ใช่สนุกอย่างนั้นครับ คือถ้าจะพูดภาษาผมก็คือมันเพลินนะ นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจคำว่ามันเพลินนะ คำว่าเพลินก็หมายความว่าเราดูแล้วเราอารมณ์ดีนะครับเราไม่เครียด เราไม่ลุ้นนะครับแต่ว่าเราดูแล้วเรารู้สึก มีความสุขในจิตใจของเราเวลาเราได้ดู คือความเข้าใจนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ถ้าเกิดเรามีความเข้าใจต่อพัฒนาการนะครับแล้วก็ เรามีความเข้าใจต่อ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราเนี่ยที่เจแปนเวย์เขากล้าพูดคำว่า ดูแล้วมีความสุขเนี่ย เพราะว่าเขาเชื่อว่านะนักฟุตบอลของเขาบุคลากรไม่ว่าจะเป็นโค้ช เป็นผู้ที่ทำงานในวงการฟุตบอลของเขาเนี่ยทำงานเต็มที่เต็มร้อยนะครับ ดังนั้นนะคนที่ทำงานเต็มที่เนี่ย จะแพ้จะชนะ คือมันมีอุปสรรคทั้งหมดแหละครับ การกีฬามันมีแพ้มีชนะเท่านั้นครับ แต่ถ้าเกิดนักเตะของเราแล้วก็โค้ชของเราสมาคมของเราทำงาน ไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับแล้วทำงานอย่างเต็มที่ นะครับเท่าที่สามารถจะทำได้เนี่ยตรงนี้มันก็ทำให้เราเพลินได้ครับ เพลินเพราะเราเข้าใจว่าตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนไหน ผมรู้สึกดีใจนะครับมี เพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ผมคิดว่า มีจิตใจที่รักทีมชาติไทยของเรา มีความปรารถนาที่อยากจะ เห็นการยกระดับเพื่อที่จะ ยกระดับคุณภาพนะครับของบุคลากรภายในประเทศอย่างนักกีฬานะ อย่างวงการฟุตบอลแล้วก็มันเป็นการส่งเสริมระบบเยาวชน ของชาติของเรานะ ให้มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นนะ ถ้าลองจินตนาการดูสิครับว่าถ้าเกิดทีมชาติไทยของเราเนี่ย ยกระดับขึ้นนะไปเหมือนทีมชาติญี่ปุ่นทีมชาติเกาหลี นะครับยกขึ้นไปเหมือนทีมชาติซาอุดิอาระเบียคือเรา ขึ้นไปในระดับที่เอเชียเขายอมรับนะครับชาวโลกเขามองเห็นเราแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ กับวิธีคิดกับความรู้สึกของคนในชาติโดยเฉพาะเยาวชนที่เติบโตขึ้นมารุ่นหลังเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นการ สร้างเสริมความภูมิใจนะ และสิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็น บรรทัดฐานคือเป็นมาตรฐานนะ นะครับในการก้าวเดินนะว่าเราจะไม่ต่ำกว่านี้นะ เราจะต้องอยู่บริเวณนี้แหละบริเวณที่ประสบความสำเร็จตรงนี้เนี่ยมันมันถือว่าเป็นมาตรฐานแล้วแหละ ที่ทุกคนจะต้องเดินขึ้นไปตรงนั้นนะ คือเราจะไม่หลุดไปจากตรงนั้น มันจะทำให้เยาวชนรุ่นต่อไปต่อไปเนี่ยก้าวเดินขึ้นมาอย่างอย่างมีคุณภาพนะ มันจะช่วยยกความรู้สึกหลายๆด้านนะไม่มันไม่ใช่แค่เกมกีฬานะครับ คือกีฬาฟุตบอลเนี่ยผมพูดหลายครั้งแล้วมันเป็นกีฬามหาชน มันมีผลนะครับต่อคนหลายสิบล้านคนในประเทศนะเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่ทุกคนรู้จัก และหลายๆคนส่วนใหญ่แล้วก็ชอบด้วย เป็นกีฬามหาชนไม่ว่าจะเป็นของโลกหรือเป็นของประเทศไทยเราก็ถือว่าเป็นกีฬามหาชน ในประเทศไทยเราผม ผมพูดมาแล้วครับว่าเราเนี่ย มีคนที่ชอบฟุตบอลมากกว่าที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นฟุตบอลเนี่ยเขาเขาไม่ใช่กีฬาที่คนในชาติเขาชอบหรอก เป็นเพียงบางกลุ่ม เขาชอบกีฬาประเภทอื่น แต่ในเมืองไทยของเราต้องยอมรับนะครับว่ากีฬาฟุตบอลคือกีฬามหาชนจริงๆ เมื่อมันเป็นกีฬามหาชนมีคนชอบจำนวนมาก เมื่อกีฬาชนิดนี้ที่คนชอบจำนวนมากยกระดับขึ้น มันก็จะทำให้คนจำนวนมากเนี่ยใส่ใจและเกิดความรู้สึกร่วมนะ ว่าการยกระดับฟุตบอลขึ้นมาเนี่ยมันมันขึ้นมายังไง พอพอได้ข้อมูลตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็น mindset ของคนในสังคมครับว่า ระบบวิธีการต่างๆที่มันขยับขึ้นเนี่ย มันจะกลายเป็นมาตรฐานที่ทุกคนจะต้องรู้ว่ามาตรฐานมันมันยกขึ้นมาตรงไหน ระบบการสร้างเยาวชนหรือบุคลากรของเราก็จะดีขึ้นนะ ตรงจุดนี้มันเชื่อมโยงกันถึงหมดครับ เชื่อมโยงถึงกันทั้งหมดเลย นะครับผมดีใจครับที่ เพื่อนในหลายคนนะ เอ่อผมรู้สึกว่าผมต้องเรียนรู้จากท่านด้วยนะครับในมุมมองเกี่ยวกับการกีฬาเนี่ย ผมเองก็ไม่ได้ เอ่อเก่งอะไรครับ เพียงแต่ว่าผมพยายามทำความเข้าใจและผม ทำสื่อนะครับทำสื่อเพื่อที่จะ สร้างเสริมนะครับความเข้าใจแล้วก็ทำให้ เป็นมุมบวกมุมส่งเสริมนะเหมือนพีระมิดฝั่งซ้ายเนี่ยส่งพลัง ให้พีระมิดฝั่งขวา ตอนนี้เพื่อนๆที่ติดตามรายการผมมาตลอดนะ ตั้งแต่ผมเริ่มทำรายการมาเมื่อ อิชิเข้ามาคุมทีมเมื่อต้นปีนะครับเดือนมกราคม คงพอจะเริ่มมองเห็นแล้วครับว่า ไอ้ที่ยอดพีระมิดฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยมันส่งกำลังให้กันมันส่งยังไง นี่แหละครับคือกำลัง กำลังเหล่านี้เนี่ย ถ้าจะพูดโดยสรุปง่ายๆคือกำลังของความเข้าใจครับ ความเข้าใจคือเราเข้าใจโค้ชอิชิว่าเขากำลังทำอะไร นะครับถ้าลองจินตนาการดูครับว่าถ้า โค้ชมาซาดะอิชิหรือมาดามแป้งทำงานดูแบบนี้แล้ว ท่ามกลางกระแสความไม่เข้าใจ ในที่สุดฟุตบอลไทยเราก็จะลงมาที่เดิมครับ แต่จุดที่บุคลากรทางด้านฟุตบอลของเราเนี่ยที่เป็นฝ่ายบริหารหรือผู้ที่ทำงานเนี่ย ท่านพยายามที่ยกระดับมันขึ้นพยายามจะดันมันขึ้น มันดันขึ้นไม่ได้หรอกครับ ถ้าไม่ประกอบด้วยครอบครัวฟุตบอลที่มีความเข้าใจช่วยกันยกครับ เมื่อช่วยกันยกแล้วมันจะขึ้นได้แล้วขึ้นแล้วขึ้นแบบดีด้วยครับมันจะไม่หล่นลงมาอีก แต่ถ้าเกิดว่าครอบครัวฟุตบอลหรือว่า คนที่อยู่พีระมิดฝั่งซ้ายนะครับ หรือ กองเชียร์หรือว่าผู้ที่ ชอบฟุตบอลนั่นแหละ ไม่มีความเข้าใจแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะส่งกำลังให้กันได้พอไม่มีการส่งกำลังให้กันมันก็จะเกิดประเด็นปัญหาที่ไม่มีความเข้าใจ มันก็จะกลายเป็นพีระมิดยอดเดียวระดูครับ ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยก็ฉลาดมากเลยนะครับว่าระบบสังคมของเอเชียเนี่ยมันเป็นยังไง จุดด้อยของนักเตะเอเชียก็คืออาจจะเป็นเรื่องแฟชั่นเรื่องร่างกายเรื่องสรีระ นะครับเรื่องหลายๆเรื่องที่เราอยู่ในภูมิภาคห่างไกลจุดได้เปรียบจุดด้อยมันอาจจะมี สภาพสังคมเราเนี่ยมันยังเป็นสภาพสังคมเอเชีย ที่อาจจะมีระบบในการคิดในการสร้างเนี่ยมันมันยังสู้ตะวันตกยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ญี่ปุ่นเขาจึงฉลาดเขาจึงกำหนดพีระมิดฝั่งซ้ายขึ้นมาด้วยเนี่ย ยังไม่พอครับพีระมิดฝั่งซ้ายจะไม่มีเหตุผล นะมันจะลอยอยู่ แต่เมื่อเขาขีดวงกลมครอบครัวฟุตบอลเข้ามาเนี่ยมันทำให้พีระมิดฝั่งซ้ายเนี่ยมีตัวตน นะครับมีนัยยะมีตัวตน ว่าเนี่ยพีระมิดฝั่งซ้ายต้องเป็นในระบบครอบครัวฟุตบอลคือ football family มีความเข้าใจความเข้าใจนั้นเกิดจากฐานร่วมกันครับ ฐานพีระมิดฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเป็นฐานร่วมกันคือจิตใจที่เป็นนักกีฬามาตั้งแต่เริ่มแรกครับ แล้วก็ยังฉลาดในการกำหนดนะ ข้อที่หนึ่งคือสร้างนะครับทีม ชาติของของของเขาให้ดี ข้อที่สองสร้างเยาวชนนะเป็นลำดับขั้นตอน เขากำหนดละเอียดเลยครับตั้งแต่รุ่นอายุเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเขากำหนดมาละเอียดเลย กำหนดแม้กระทั่งวิธีคิดว่าเด็กอายุประมาณนี้เราจะต้องให้เขาให้เขาคิดได้ประมาณนี้ไม่ไม่ต้องไปอัดเกินนะ ขึ้นมาถึงอายุประมาณนี้ผู้รักษาประตูควรคิดยังไงนะครับกองหลังควรคิดยังไง คือเขาละเอียดขนาดนั้นครับในตำรา Japan Way แล้วต่อมาคือระบบโค้ชนะครับระบบโค้ชก็ต้อง หนักหนักแน่นทางด้านทัศนคติ นะครับแล้วก็รับนโยบายมาการทำทีมจะต้องเข้าใจ ระบบของการทำทีมนะครับ ต้องเข้าใจปรัชญาในการทำทีมด้วยว่าเป้าหมายของการทำทีมของสมาคม การสร้างทีมชาติเนี่ยคืออะไร ซึ่งเป้าหมายเหล่านี้นะครับมันไม่ใช่เป้าหมายเฉพาะนะ มันเป็นเป้าหมายสากล ดังนั้นครับแผนงานตัวนี้ที่ว่าเป็น Japan Way มันผมถึงเรียกว่าแผนงานสากลเลย สามารถสร้างได้ในทุกทีมของโลกไม่ใช่เป็นเฉพาะญี่ปุ่น ดังนั้นการสงวนลิขสิทธิ์มันจะไม่มีนะครับเขาโอเพนเลยแต่แต่มันทำยาก พอมันทำยากแล้วเนี่ย ถึงคุณอยากจะทำแบบ Japan Way เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดคุณสร้างข้อที่สี่คือสร้างครอบครัวฟุตบอลและการประชาสัมพันธ์ไม่ได้เนี่ย สามข้อแรกจบเลยครับ ไปไม่ได้ครับ ถ้าข้อที่สี่การประชาสัมพันธ์หรือสร้างครอบครัวฟุตบอลสร้างไม่ได้เนี่ย ข้อที่หนึ่งนะถึงข้อที่สามเนี่ย ก็จะพังลงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วผมถึงสรุปไหมครับว่าระบบ Japan Way มันคือทัศนคติและความเข้าใจนะ นะครับ ส่วนทางด้านเทคนิคทางด้านการบริหารการทำงานเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของสมาคมของโค้ช ที่จะต้องทัศนคติและความเข้าใจตัวเดียวกันเนี่ย ดังนั้นนะครับ ครอบครัวฟุตบอลมันจึงสำคัญอย่างยิ่งนะครับ มันจึงสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าเราจะบอกว่า สร้างทีมโดดๆขึ้นมามีแต่รวมซูเปอร์สตาร์เหมือนอินโดนีเซียเข้าไปโอนตัวมาเนี่ย เต็มทีมแล้วเราจะประสบความสำเร็จ มันเป็นแค่ภาพลวงตาครับ มันไม่ได้สำเร็จจริง นะในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ย เราขึ้นไปถึงระดับ สี่สิบสาม ของโลกมาแล้วครับ ดีกว่าอินโดนีเซียตอนนี้อีก นะครับ เราเราเคยเล่นได้ดีนะครับเมื่อในอดีตเนี่ยเราเคย ชนะญี่ปุ่นนะครับเราเคยชนะทีมในยุโรปได้ด้วยและเราเคยชนะทีมใน อาหรับได้ด้วย แต่มัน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 เป็นเพียงแค่นะความสามารถเขาเรียกว่าพรสวรรค์เท่านั้นของนักเตะในรุ่นนั้นๆนะครับ มันเป็นแค่เพียงชั่วคราว ผมใช้คำว่าอิชิเนี่ยคล้ายๆจะมาตั้งโรงงานผลิตคือมันจะต้องปั๊มปั๊มปั๊มออกมาคล้ายๆมันจะเป็นสายพานการผลิตเนี่ยเหมือนเหมือนการผลิตรถฟอร์ดในช่วง ปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ มันจะต้องสามารถสร้างทีมที่ดีขึ้นมาได้ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นเป็นไซเคิลนะครับมันมันคล้ายๆมันจะเป็นโรงงานน่ะ คือมันปั๊มปั๊มปั๊มออกมาได้ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนญี่ปุ่นเขากำลังทำตอนนี้ เหมือนเกาหลีที่เขาหนักแน่นคือเขาสตาร์ทเครื่องได้แล้วไงครับ ผมต้องบอกว่าอิชิเขาพยายามที่จะมาตั้งโรงงานนะผลิต ทีมญี่ปุ่นนะสาขาสองที่ประเทศไทยเนี่ย ก้มหน้าก้มตาเหมือนวิศวกรญี่ปุ่นที่ผมก็เห็นเขาทำงานเนี่ยเขาโอ้โหเขาไม่ได้สนใจอะไรหรอกครับ สามวันสี่วันไม่นอนก็มีครับ คนญี่ปุ่นเนี่ย บินมาจากญี่ปุ่นเขามาทำงานเนี่ยสามสี่วันไม่นอนเขาทำงานเนี่ย เสร็จเสร็จจ็อบเขาแล้วเขาเขาก็บินกลับ เป็นอย่างนั้นครับคือเขาอิชิเหมือนอย่างนั้นแหละครับบินมาตั้งเครื่อง เครื่องที่จะผลิตให้ได้เพื่อที่จะ ประกาศให้โลก นี้รู้ว่า โค้ชญี่ปุ่นเนี่ย มีประสิทธิภาพ และระบบ Japan Way ของเขาใช้งานได้จริง นี่คือการนี่คือการประกาศ ประกาศศักดาเลยนะ ว่าระบบนี้มันใช้งานได้จริงและโค้ชเขามีคุณภาพมากแล้วนี่คือ แล้วแล้วนี่ถ้าจะพูดไปนะอิชิเขาเป็นคนจิตใจดีด้วยเขารักเมืองไทย แต่ผมพูดถึงว่าตัวนี้แหละคือซอฟต์พาวเวอร์อันมหาศาลเลยของของระบบฟุตบอลญี่ปุ่น เราจะพูดถึงการแข่งขันกันนะครับระหว่างโค้ชญี่ปุ่นนะครับกับ โค้ชเกาหลี ซึ่งสองระบบมันก็ดีทั้งสองแล้วครับ มันก็แล้วแต่เราเราจะเลือกใช้ระบบไหนนะครับแต่ว่าผมคิดว่านะ ระบบ Japan Way เนี่ยจะจะเป็นลายลักษณ์อักษร แล้วมันมีครอบครัวฟุตบอลด้วย ผมคิดว่าระบบฟุตบอลของญี่ปุ่นเนี่ย มันมันจะมีคุณต่อสังคมเรามากกว่านะ นะครับเพราะว่าคนทั่วไปก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้ มันจะไม่ไม่เป็นการสร้างโดดๆ เหมือนเพื่อนบอกแล้วครับระบบพีระมิดเนี่ย ทีมชาติไหนเขาก็มีทั่วโลกอ่ะ อังกฤษก็มีครับ บราซิลก็มีเยอรมันก็มีถ้าเป็นพีระมิดเนี่ย แต่พีระมิดสองยอดกับวงกลมครอบครัวฟุตบอลมีแต่ญี่ปุ่นประเทศเดียวครับที่เขาทำ มันก็อยู่ประมาณนี้ครับความเข้าใจ ก็ผมก็ดีใจนะที่พูดมาก็หมายความว่า ผมคิดว่ามี เพื่อนๆนะครับที่ฟังรายการผมหลายคนเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ เราจะดูฟุตบอลไปด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับแม้ในทัวร์นาเมนต์ใดๆก็ตาม สำหรับเพื่อนที่มาถามว่าเวลาผมดูแล้วผมชอบหงุดหงิดนะครับ อินกับฟุตบอลแล้วก็รู้สึก ลุ้นแล้วก็ อารมณ์หงุดหงิดเลยถ้าเกิดแพ้ ไอ้จุดนี้เนี่ยผมเชื่อนะ ถ้าถามมาได้ขนาดนี้ก็แสดงว่ารู้ตัวเอง ท่านรู้ตัวเองแล้วนะครับพอท่านรู้ตัวเองแล้วเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องเล็กครับใครก็หงุดหงิดทั้งนั้นแหละครับ เพียงแต่ว่าถ้าท่านท่านรู้ตัวว่าท่านหงุดหงิดแสดงว่าโอเคแล้วครับ โอเคแล้วครับแสดงว่าท่านรู้ตัวพอท่านรู้ตัวแล้วพอท่านเข้าใจเรื่องระบบครอบครัวฟุตบอลเนี่ย ผมคิดว่าไม่ใช่ประเด็นหรอกครับ ผมเป็นห่วงคนที่ไม่รู้ตัวมากกว่าครับที่หงุดหงิดแล้วลงไม่ได้หาที่ลงไม่ได้แล้วเราเช็คตัวเองไม่ได้เลยว่าตัวเองกำลังหงุดหงิด นะครับ แล้วก็ผ่านไม่เข้าใจเรื่องอื่นไปด้วยตรงนั้นแหละ เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจครับเราต้องพูดคุยกันให้เข้าใจว่า เอ่อเราอยู่ในพื้นที่ที่เป็น อ่าสิ่งที่นักฟุตบอลเขาแคร์นะโค้ชเขาแคร์นะก็คือเราเป็นประชาชนไทย ที่เป็นเจ้าของทีมร่วมกันเนี่ย ทีมนี้ทีมชาติของเราไม่ใช่ทีมสโมสรนะครับต้องแยกแยะให้ออกนะ โดยเฉพาะสำหรับเพื่อนที่ชอบดูฟุตบอล ในลีกในสโมสรเนี่ยที่เป็นแฟนบอลสโมสรต่างประเทศเนี่ย คุณต้องแยกแยะให้ออกนะครับระหว่างทีมชาติกับทีมสโมสรเนี่ย นะครับเพราะมันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ ทั้งระบบการเล่นทั้งวิธีการสร้างทีม ทั้งระบบวิธีคิดไม่เหมือนกันครับผมฟันธงไม่เหมือนกัน และตอนนี้นโยบายของฟีฟ่านะ กำลังจะทำให้ทีมชาติกำลังใกล้เคียงจะกลายเป็นทีมสโมสรเข้าทุกวันนี่มันนี่มันไม่เป็นคุณนะ ก็มีเพื่อนมามาถามอีกเหมือนกันครับในในคลิปที่แล้วจะถามเกี่ยวกับเรื่อง ทำไมหรือสายการแข่งขัน ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอ่ะ ทำไมมันมีทีม อ่าอาเซียนอยู่สามทีมในสายของอินโดก็คืออินโดอยู่กับเวียดนามนะครับแล้วก็อยู่กับฟิลิปปินส์อีกทีมหนึ่ง ในขณะที่เรานะมาอยู่ร่วมสายกับจีนเนี่ยกับเกาหลีนะครับ แล้วมันมาตอนไหนไอ้ไอ้สิ่งที่น่าสังเกตคือแสดงว่าเพื่อนเพื่อนดูไทม์ไลน์มาตลอดนะ จังหวะนี้มันมันมันคาบเกี่ยวกับจังหวะที่ ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยได้รับ การมอบหมายได้เป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬานะ ในระดับโลก ในประเทศเขาเนี่ย บ่อยจากฟีฟ่า และเพื่อนอาจจะสังเกตอีก นะครับว่าประชากรในประเทศของเขานะครับหลายร้อยล้านคนเยอะกว่าเราเยอะครับ รวมทั้งจีนด้วยนะ จีนอย่าว่าหลายร้อยล้านเป็นพันล้านครับจีนนะ และเป็นประเทศ จีนนะครับกับเพื่อนบ้านเราเท่านั้นนะ ที่ทำการโอนตัวอย่างเต็มที่ตูมตามเลย นะในการโอนตัวผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวตัวโอนเนี่ยอย่างเออกระเลิกอะ ผมต้องพูดในคลิปที่แล้วครับว่าหลังจากที่ตกรอบไปเช่นขับแล้วเนี่ยพอมาถึงคัดเลือกฟุตบอลโลกเขาระดมโอนตัวทันที และสายการแข่งขันก็อย่างที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นสายเดียวจริงๆที่มีนักทีมในย่านอาเซียนสามสาย นะครับอ่าสามทีมนะครับ ทีมในย่านอาเซียนสามทีมในขณะที่ในสายมีสี่ทีมจะเอาสองทีมเข้ารอบ เวียดนามโดนอัดเละครับแพ้แพ้กาวรูดเลย นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เลยครับที่ที่เราเห็นเราเห็นกันหมดแล้วครับ เราเห็นกระทั่งว่าใครนะครับไปที่ประเทศเกาหลีใต้วันที่จีนแข่งกับเกาหลีใต้ ในวันที่เราชนะทีมชาติสิงคโปร์ในบ้านเรา ไปทำไมครับที่เกาหลีแล้วเกาหลี แล้วเกาหลีเอาชนะจีนได้แค่หนึ่งลูกในขณะที่ซนเฮืองมินลงสนาม คือถ้าพูดไป มันก็อย่างที่เพื่อนเข้าใจนั่นแหละครับ ไม่ต่างกันหรอกครับ รายละเอียดเยอะกว่านี้อีก นะครับแต่ไม่รู้จะพูดไปเพื่ออะไร ผมถึงบอกไงครับว่าปีนี้ไม่รู้เป็นปีอะไรของทีมชาติไทยของเราเนี่ยมันเหมือนมีอะไรดึงขาไว้ ควรจะได้ไปมันก็ไม่ได้ไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเราเอาใหม่ได้ และเที่ยวหน้าเราไม่ต้องลุ้นครับเราจะเอาแบบขาดลอยเลย นะครับ คัดเลือกฟุตบอลโลกครั้งหน้าเราจะเล่นแบบขาดลอยนะ ในใจของเราเราเชียร์แบบนี้เลยตอนตอนนี้อิชิกำลังทำด้วย ไม่สนใจแล้วครับเสมอเราแพ้เราอะไรไม่สนเราตอนเนี้ย สำหรับใจผมนะ จะเป็นยังไงก็ช่างตอนนี้ที่ถ้ามันไม่เกี่ยวกับแรงกิ้งฟีฟ่านะ ถ้ามันไม่เกี่ยวกับการสร้างทีมเพื่อจะไปฟุตบอลโลกที่ผมไม่สนเลยตอนนี้สำหรับสำหรับใจผมนะครับอันนี้ตอบเพื่อนนะมันอยู่ในขอบข่ายการตอบนะครับ ในใจผมอ่ะ ผมคิดว่าทีมชาติเราเนี่ยจะจะสามารถก้าวเดินไปอย่างถาวรได้ก็ด้วยทัวร์นาเมนต์ของฟีฟ่าจริงๆ ได้แก่ชิงแชมป์ชาติเอเชียแล้วก็ ฟุตบอลโลกเท่านั้นครับ ไม่ว่าจะรอบคัดเลือกหรือรอบสุดท้ายตัวนี้สำคัญที่สุด และทีมเยาวชนต่างๆเนี่ยทัวร์นาเมนต์ที่เขาแข่งมันเป็นแค่การส่งเสริมการพัฒนาฟุตบอลภายในเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นอาเซียนคัพของยูต่างๆนะยูทั้งหมดเลยอะยูยี่สิบสามถึงยูสิบหกอะ ไม่ว่าจะเป็นอาเซียนคัพเอเชียนคัพ ฟุตบอลโลกของรุ่นยูต่างๆล้วนเป็นการ เป็นทัวร์นาเมนต์ส่งเสริมการพัฒนาฟุตบอลภายในเท่านั้น แต่ ไอสิ่งที่มันจะชี้เป็นชี้ตายกับสมาคมฟุตบอลและวงการฟุตบอลไทย มันคือฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่เท่านั้นครับ เพราะมันเกี่ยวข้องกับระดับโลกของประเทศนี้ ถึงทีมชาติเรารุ่นเยาวชนจะได้แชมป์โลกมาแรงกิ้งฟีฟ่าเราก็ไม่ขึ้นระดับโลกเราก็ไม่ขยับครับ นั่นมันเป็นการสร้างเยาวชนนะครับอยู่ในระบบสายพานการผลิตเราเท่านั้นครับ แต่สิ่งที่มันจะสามารถไปถึงระดับ ที่ชาวโลกเขามองได้และสามารถยกระดับได้อย่างแท้จริงคือทีมชาติไทยชุดใหญ่เท่านั้น ดังนั้นนะครับไม่ว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะเจออะไรมาก็ช่าง ผมต้องใช้คำว่าไม่ไปดีแล้วครับ บอลโลกที่สหรัฐอเมริกาไม่ต้องไปแล้วใครอยากไปให้เข้าไปเถอะ เราเจอมาแบบนี้นะครับเราเจอมาแบบนี้ ในใจผมแบบ คือผมพูดได้ไม่หมดนะทำรายการต้องกราบขออภัยนะ บางคนก็มาถามนะอย่างคลิปที่แล้วก็มีคนมาถามว่า สำนัก สำนักข่าวไหนแล้วถามโค้ชอิชิแบบนั้นใครจะไปตอบท่านล่ะครับ ใครจะไปต่อท่านเหมือนกันครับเรื่องแบบนี้เราคือเรารู้เราเก็บไว้ในใจแล้วมันจะกลายมันจะกลายเป็นเหตุและผลนะครับว่า ทำไมเราไม่ได้ทำไมทีมชาติไทยไม่ได้เข้ารอบสิบแปดทีมสุดท้าย นะครับ และทำไมเราจะต้องสร้างทีมใหม่ ในอีกกี่ปีที่เราจะต้องทำผลงานเพื่อจะยกระดับทีมของเราขึ้น ผมเชื่อว่าแฟนบอลที่ติดตาม รายการผมมาหลายคนตอนนี้ และจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆที่จะเข้าใจในมิตินี้มากขึ้น และในมิตินี้นะมันจะไม่ใช่มิติการ การเข้าใจเหมือนเดิมก็คือการเข้าใจเหมือนเดิมคือสู้นะครับคือสู้เอาซุปเปอร์สตาร์มารวมกันอัดอัดให้เป็นฮีโร่ไม่ใช่ครับ ไอ้สิ่งที่ผมกำลังพูดคือเราเพิ่งหัดคลานไงฮะ แล้วอิชิเนี่ยมันหมอเนี่ยเขากำลังรักษาเรา ให้เราเข้มแข็งจากภายในและจะเราจะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ นะครับในอีก สามสี่ ปีข้างหน้ารากเราจะอย่างลึกมากพอที่เราจะสามารถไปยืนหยัดยืนในระดับเอเชียหรือระดับโลกได้ อย่างต้นไม้ต้นเล็กๆนี่คือก้าวแรกที่เราจะก้าวครับ เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราอนุบาล สองสาม ปีเนี่ย เราจะต้องไม่สร้างปรากฏการณ์ที่เป็นลบ กับระบบนี้นะครับ ถ้าขบวนไฟขบวนรถไฟขบวนนี้เราตกขบวนนะ ผมคิดว่าเราจะไม่ได้ขึ้นขบวนรถไฟอีกแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีโค้ชอย่างอิชิมาอีกรอบหนึ่งหลังจากที่เราเสีย นะครับ โค้ชญี่ปุ่น เราเสียโค้ชดีๆไปแล้วหลายคน จากกระแสอะไรก็ไม่รู้ครับจากสิ่งที่เราไม่เข้าใจนี่แหละ แต่สิ่งที่มันเป็นหัวใจที่มันจะประคับประคองเรื่องนี้ได้ผมคิดว่ามันไม่ใช่การทำงานของอิชินะ มันไม่ใช่สมาคมนะครับ แต่มันจะสามารถไปรอดตลอดรอดฝั่งได้ด้วยการส่งพลังจากยอดพีระมิดฝั่งซ้ายนะ ก็คือความเข้าใจหรือการสร้างครอบครัวฟุตบอลให้สำเร็จนี่แหละมันจะทำให้ทีมไทยเราเนี่ย สามารถสำเร็จณจุดนี้ได้นะครับ เพราะเราพิสูจน์มาแล้วครับว่า โค้ช ได้หลายคนครับ ที่ผ่านเข้ามาในระบบ Japan Way หรือระบบอื่นเนี่ย มันไม่สามารถจะรันเครื่องได้เลยเพราะว่า ขาดคนเข้าใจ มากพอนะครับที่จะสามารถทำงานได้ต่อเนื่อง เหมือนครั้งหนึ่งที่โค้ชซิโก้พูดเขาไม่ได้พูดเล่นนะ ครั้งนั้นซิโก้เขาไม่ได้พูดเล่นนะเขาบอกว่าเขาออกรายการสัมภาษณ์นะ โค้ชซิโก้พูดตรงๆเลยว่า ถ้าจะไปบอลโลกหรือยกระดับต้องใช้เวลาอย่างน้อยแปดปี แต่ถ้าท่านรอไม่ได้นะมันก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นเนี่ย ถ้าเราจะคิดแบบว่าโอเคมันเป็นธรรมดาของโลกนะ ปล่อยไปตามธรรมดา เราก็ปล่อยวางได้ครับก็ให้มันวนลูปอย่างนี้แหละไปอีกสักห้าร้อยปี <laughs> ไปอีกสักห้าสิบปี แต่ผมคิดว่าไม่ได้แล้วครับขบวนรถไฟขบวนนี้ถ้าเราไม่อยากจะตกเนี่ยเรามาช่วยกันสร้างครอบครัวฟุตบอล ช่วยกันสร้างทัศนคติที่ถูกต้องให้มันขยายไปเยอะ ถ้าไปแบบนิ่งๆนะครับให้คนทำงานเขาทำอย่าง คือให้คนทำงานเขาได้ทำงานนะ นะครับ ให้อำนวยความสะดวกและให้กำลังใจ จุดนี้รถไฟขบวนนี้จะไม่เสียเปล่านะครับเราจะเกาะขบวนนี้ไป ไปเป็นต้นไม้เล็กที่เริ่มมีรากแก้วนะครับอย่างลงลึก และเราจะเป็นทีมฟุตบอล หนึ่งในเอเชียอีกทีมหนึ่งที่สามารถ หยัดยืนขึ้นมาในระดับแถวหน้านะ และเราจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆเหมือนทีมชาติญี่ปุ่นครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์